สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Earthlink Incorporation Welcome to the Earthlink Incorporation. สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ EarthLynX Cast รายการของเราเป็นรายการที่สร้างขึ้นมาเพื่อผู้ชมผู้ฟังที่ชื่นชอบการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้าน ห้องหอ มหรสพ โรงละคร ไปตลอดจนสิ่งก่อสร้างทางดิจิทัล ทุกวันอังคารแบบนี้ครับ ผมโอ๊คสกันดลชวรัตน์ผู้ดำเนินรายการ มีความยินดีที่จะพาทุกท่านให้ได้พากันไปส่องสำรวจ ไขข้อข้องความคิด สะกิดต่อมความสงสัย เพื่อที่ในตอนท้ายเราจะได้เข้าใจในสิ่งต่างๆ ไปพร้อมๆกัน รายการของเราสามารถรับฟังได้ง่ายๆ มีทั้งใน Facebook YouTube YouTube Music Spotify Podcast และ Apple Podcast เพียงคลิกที่ลิงก์ที่อยู่ในคำบรรยาย เลือกแพลตฟอร์มที่ทุกคนชื่นชอบ กด sub หรือ Follow เรา ง่ายๆเพียงเท่านี้ทุกคนก็จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่สวยงามไปกับเรา สำหรับวันนี้เราขอพูดถึงเรื่องของการเรียน เพราะการเรียนครับไม่เคยจบแค่เพียงในห้องเรียน เพราะความรู้ที่แท้คือความรู้ที่นำไปใช้ได้ในโลกแห่งความเป็นจริง ดังนั้นการเรียนที่ดีย่อมจะต้องไม่ใช่มีหน้าที่แค่เพียงปลูกฝังความรู้ที่มาจากในหนังสือเท่านั้น แต่ยังจะต้องสามารถที่จะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมผู้เรียนเข้ากับโลกของความเป็นจริงได้ด้วย แต่หลาย ๆ ครั้งมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ไม่ว่าเราจะพยายามสักเพียงใด เราก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมได้ ก็เป็นเพราะบริบทที่ไม่เอื้ออำนวย มันไม่ใช่ความผิดของผู้สอน เพราะเราไม่อาจจะสอนคนให้ว่ายน้ำได้ โดยปราศจากสระว่ายน้ำ เราก็ไม่อาจสอนคนไปลีลาศได้ โดยปราศจากการเต้นรำ ทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้น เพราะความรู้มันจะมีประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อมันได้กลายเป็นทักษะ และทุกทักษะย่อมต้องการพื้นที่เพาะบ่ม ต้องการบริบทที่ครบถ้วน ดังนั้นสถานศึกษาสถานบริการและสถาบันต่างๆ จึงควรให้ความสำคัญให้มากต่อการมีบริบทที่ครบถ้วน ไม่เพียงแต่มีแค่เพียงห้องเรียนและตำราเท่านั้น แต่เพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์ อีกสิ่งหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้เสียเลย ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Simulation Lab วันนี้ EarthLynX Cast จึงมีความยินดีที่จะเสนอตอนการศึกษาจะสมบูรณ์ได้ก็ด้วย Simulation Lab ขอเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่า ปัจจุบันห้องปฏิบัติการจำลองกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนแปลงในด้านการศึกษาและการฝึกอบรมในอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างปฏิเสธไม่ได้ ด้วยการส่งมอบสภาพแวดล้อมที่สมจริงและปลอดภัยสำหรับผู้เรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริง จากรากฐานของการจำลองการบินในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ไปตลอดจนถึงการใช้งานในปัจจุบันที่ขยาย Simulation Lab ไปสู่อุตสาหกรรมด้านการดูแลสุขภาพ วิศวกรรมและอื่นๆ อีกมากมายนับไม่ถ้วน ห้องปฏิบัติการเหล่านี้กำลังทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่ในการเติมเต็มช่องโหว่ของนักศึกษา ด้วยการให้ความมั่นใจว่าความรู้ของพวกเขาเหล่านั้นจะได้กลายเป็นทักษะที่สมบูรณ์ เป็นการสร้างความพร้อมเพื่อให้มั่นใจได้ว่านักเรียนนักศึกษาจะได้มีความพร้อมสำหรับความท้าทายในโลกแห่งความเป็นจริงได้ วิวัฒนาการของห้องปฏิบัติการขออนุญาตเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ ประวัติศาสตร์ของห้องปฏิบัติการจำลองสามารถย้อนกลับไปได้ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อการจำลองการบินถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรกในการฝึกนักบิน คือเครื่องบินนะครับ ถ้าเรา เอ่อกดปุ่มผิดๆถูกๆ เครื่องบินก็อาจจะโหม่งโลกได้ ดังนั้น มันจึงไม่มีพื้นที่สำหรับความผิดพลาดสำหรับการบินเนาะ เมื่อผ่านเวลาไปห้องปฏิบัติการเหล่านั้นก็ได้มีการพัฒนา มีการผสมผสานเทคโนโลยีชั้นสูง แล้วก็ได้ถูกเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆ โดยที่อุตสาหกรรมที่ใช้กันมากก็คืออุตสาหกรรมทางการแพทย์ ก็เริ่มมีการใช้สิ่งที่เรียกว่าหุ่นจำลองที่มีความเที่ยงตรงสูง หรือการได้เรียนรู้ผ่านการกระทำจริงของห้อง Simulation Lab ห้องที่ถูกควบคุมสภาวะแวดล้อมด้วยคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ทำให้นักศึกษาแพทย์และก็คุณหมอเนี่ยสามารถที่จะฝึกเพื่อที่จะสามารถทำงานได้อย่างไร้รอยต่อ ปัจจุบันห้องปฏิบัติการจำลองมีความก้าวหน้ามากขึ้น ด้วยการผสมผสานบูรณาการผ่านเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Simulation Lab ที่ดีไม่ใช่แค่เพียงศูนย์ที่สร้างทักษะเพียงด้านใดเพียงด้านหนึ่งเพียงเท่านั้น แต่แต่มันยังสามารถที่จะสร้างเสริมทักษะการทำงานร่วมกันนะแล้วก็ยังสามารถที่จะเสริมการทำงานร่วมกันแบบสหสาขาวิชาการ ซึ่งเป็นการปฏิวัติวิธีการฝึกอบรมผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆได้อย่างไม่น่าเชื่อ ห้องปฏิบัติการจำลองมีข้อได้เปรียบเหนือวิธีการสอนแบบเดิมๆตั้งมากมาย ประโยชน์หลักๆก็คือ ผู้ฝึกอบรมจะสามารถช่วยให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะและการตัดสินใจในสภาพแวดล้อมที่ปราศจากความเสี่ยงได้ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่สร้างทักษะความมั่นใจ แต่มันยังให้ผู้เรียนสามารถปรับแต่งเทคนิคของตนผ่านการจำลองซ้ำๆนี้ได้ นอกจากนั้นห้องปฏิบัติการจำลองยังส่งเสริมทักษะของการทำงานแบบเป็นทีม และเป็นการปรับปรุงทักษะด้านการสื่อสาร เพื่อเตรียมผู้ประกอบวิชาชีพให้มีความพร้อมสำหรับลักษณะการทำงานในสถานที่ทำงานสมัยใหม่ ที่เน้นเรื่องความกลมเกลียวและความเป็นสังคมด้วย ด้วยเครื่องมือต่างๆที่ Simulation Lab มอบให้ มันจะทำให้นักเรียนได้เข้าใจว่าในความเป็นจริง การประเมินตามวัตถุประสงค์แบบในห้องเรียนก็อาจจะไม่ได้เป็นคำตอบสำหรับทุกอย่าง นอกจากความสามารถที่ Simulation Lab มอบให้อย่างที่ได้กล่าวมา นักเรียนยังจะได้เรียนรู้ต่อการตอบรับเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งเป็น skill ที่คนสมัยใหม่จะขาดไม่ได้ ซึ่งในตอนท้ายมันจะนำไปสู่ผลลัพธ์สำคัญก็คือการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ และเป็นการเกื้อกูลสังคมมนุษย์มากขึ้น เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นของการทำงานผ่าน Simulation Lab เรามาดูตัวอย่างของห้องปฏิบัติการจำลองในการดูแลสุขภาพกัน ในอุตสาหกรรมการดูแลสุขภาพและการแพทย์ ห้องปฏิบัติการจำลองกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับโรงเรียนแพทย์หรือ medical education โปรแกรมสำหรับการพยาบาล ศูนย์ฝึกอบรมของโรงพยาบาล ห้องปฏิบัติการเหล่านี้จำลองสถานการณ์การดูแลผู้ป่วยที่หลากหลาย ตั้งแต่การตรวจสุขภาพตามปกติไปจนถึงเหตุฉุกเฉินที่มีความเครียดสูง นักศึกษาแพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ สามารถฝึกฝนขั้นตอน การวินิจฉัย และทักษะการสื่อสารในสภาพแวดล้อมที่สมจริงได้ ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีจาก Simulation Lab ย่อมจะส่งผลโดยตรงต่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเมื่อพวกเขาได้ไปทำงานในชีวิตจริง ปัจจุบันเป็นที่ยอมรับโดยประจักษ์แล้วว่า Simulation Lab มีความสำคัญ เนื่องจากผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันที่ให้การอบรมในสภาพแวดล้อมที่จำลองการฝึกหรือ Simulation Lab ที่มีความพร้อม จะสามารถจัดการกับสภาพแวดล้อมที่แทรกซ้อนที่ไม่คาดคิด ลดข้อผิดพลาดทางการแพทย์ และปรับปรุงผลลัพธ์โดยรวมของผู้ป่วยได้ดีกว่าสถาบันที่ไม่มี Simulation Lab อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากการดูแลสุขภาพแล้ว ห้องปฏิบัติการจำลองยังพบการใช้งานในสาขาต่างๆ อีกมาก เช่น ในการบิน ในปัจจุบันเครื่องบินจำลองจะฝึกนักบินให้สามารถได้ไปพบกับสภาพอากาศ และสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ โดยที่ต้องไม่เสี่ยงต่อชีวิตผู้โดยสาร และไปเสี่ยงกับเครื่องบินราคาแพง ในด้านวิศวกรรม ห้องปฏิบัติการจำลองจะสามารถอนุญาตให้วิศวกรได้ทำการทดสอบต้นแบบ วิเคราะห์ระบบที่ซับซ้อน และเพิ่มประสิทธิภาพในการออกแบบ ก่อนที่จะย้ายแบบที่เขามีไปสู่การผลิตจริงได้ สำหรับการทหาร องค์กรทหารใช้ Simulation Lab เพื่อจำลองการฝึกทหารเพื่อการต่อสู้ โดยนำเสนอสถานการณ์ในสมรภูมิที่สมจริง เพื่อเสริมการตัดสินใจทางยุทธวิธี และการทำงานแบบเป็นทีม สำหรับในโลกธุรกิจ การจำลองสถานการณ์จะช่วยให้ผู้จัดการสามารถทดสอบกลยุทธ์ต่างๆ โดยไม่มีผลกระทบต่อยอดขายหรือความสัมพันธ์กับลูกค้าในโลกแห่งความเป็นจริง และยังเป็นการส่งเสริมทักษะความเป็นผู้นำและการจัดการที่มีประสิทธิภาพได้ด้วย Simulation Lab จะต้องถูกออกแบบและถูกสร้างขึ้นมาอย่างรอบคอบ สอดคล้อง สอดประสานกับหลักสูตรและ curriculum และมีจุดประสงค์ที่ชัดเจน สิ่งหนึ่งที่จะขาดไปเสียไม่ได้สำหรับห้องปฏิบัติการจำลอง โดยส่วนมากจะต้องมีองค์ประกอบนี้ ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ สิ่งนั้นเราเรียกว่า Control Room โดย Control Room จะทำหน้าที่เหมือนกับหอสังเกตการณ์เพื่อให้ผู้ฝึกสอนได้สามารถที่จะสำรวจพฤติกรรมต่างๆของนักเรียนได้ Control Room ที่ดีนอกจากสามารถที่จะอนุญาตให้ผู้สอนได้สำรวจพฤติกรรมของนักเรียนแล้ว Control Room ที่ดีที่มีอยู่ใน Simulation Lab ยังจะต้องสามารถที่จะทำการ Record บันทึกทั้งภาพ เสียง และยังต้องอนุญาตให้ผู้สอนได้สามารถใส่และกำหนดสถานการณ์ต่างๆ เข้าไปในห้องได้อย่างมีอิสระด้วย Simulation Lab ที่สมบูรณ์ นอกจากจะคำนึงถึงเรื่องอย่างที่กล่าวมาแล้ว ยังจะต้องอำนวยความสะดวกในเรื่องของการนำออกข้อมูลของสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน lab ได้อย่างรวดเร็ว เพื่อที่นักศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องจะได้นำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น กลับไปรีวิวส่วนตัวได้อย่างลื่นไหลด้วย สรุปก็คือห้องปฏิบัติการจำลองได้ปฏิวัติการศึกษาและการฝึกอบรมสมัยใหม่ โดยมอบประสบการณ์ที่สมจริงแต่ไร้ความเสี่ยงแก่ผู้เรียน เพื่อให้พวกเขาได้พัฒนาทักษะและความสามารถในการตัดสินใจของตน ผลกระทบของห้องปฏิบัติการจำลองขยายไปทั่วทุกอุตสาหกรรม ตั้งแต่การดูแลสุขภาพและการบิน ไปจนถึงวิศวกรรมและการทหาร ในขณะที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ห้องปฏิบัติการจำลองจะมีบทบาทสำคัญมากยิ่งขึ้นในการเตรียมผู้เชี่ยวชาญให้พร้อมสำหรับความท้าทายที่เกิดขึ้นในอนาคต ห้องปฏิบัติการจำลองที่สมบูรณ์จะช่วยอำนวยการเรียนรู้ของผู้เรียนและผู้สอนด้วยระบบการสังเกตการณ์และการบันทึกและการนำออกข้อมูลที่ราบรื่นและทันสมัย ด้วยการเชื่อมต่อช่องว่างระหว่างทฤษฎีและปฏิบัติ ห้องปฏิบัติการจำลองกำลังกำหนดรูปแบบบุคลากรในอนาคตที่ให้ผลลัพธ์ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้นในทุกภาคส่วนเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม สำหรับวันนี้รายการ EarthLynX Cast ผมโอ๊คสกนนท์ชาวรัตน์ขอตัวลาไปก่อน หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากให้เราเล่าเรื่องอะไร สามารถส่งข้อความมาได้ตามช่องทางที่มีเลยครับ ก่อนจากกันขอฝากประชาสัมพันธ์ว่า เพราะทุกกำลังใจของท่านคือพลังในการเคลื่อนไปของเรา ฝากกดแชร์ กดไลค์และกด Subscribe และที่สำคัญที่สุด ฝากบอกเล่าเรื่องราวของเราต่อๆกันไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ